สวัสดีค่ะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุลมนะคะ ราศีกุม ราศีตุลและราศีมิถุนนะคะ เป็นการอ่านพลังงานตามหน้าไพ่นะคะ หมอแจนยังไม่ทราบนะ ว่าปาฏิหาริย์ข่าวดีเนี่ยกำลังจะเกิดกับนะคะภายในจิตใจเรื่องใดเกี่ยวกับชาวธาตุลม สิ่งใดที่คุณควรทราบ สิ่งใดที่คุณควรรู้นะคะ ไพ่ที่ตกออกมาแล้วหมอแจนจะใช้พยากรณ์เลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Page of Cups แล้วก็เก้าดาบนะคะพลังงานของ ชาวธาตุลมอ่ะคุณชอบนึกนะคะหรือกังวลนะคะเกี่ยวกับ ความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณกำลังรู้สึกเหมือนว่าบางครั้งบางครั้งเราไปเจอความรู้สึกหรือเราไปรักใครบางคนเนี่ยมันมีเรื่องกังวลในจิตใจเรานะคะทีนี้เราจะมาค้นหาว่า ปาฏิหาริย์ข่าวดีเนี่ยที่มันจะเป็นเปลี่ยนแปลงไปกับชีวิตเราอะนะคะมันเรื่องสิ่งใดนะทีนี้ไพ่อะเขาอาจจะออกนำมาเพื่อเกี่ยวกับการหาวิธีการแก้ไขปาฏิหาริย์ข่าวดีคือหมายถึงว่าคุณรู้ นะคะรู้จักจุดบางจุดที่มันเป็นสิ่งที่ เอ๊ะทำไมเราถึงไม่ไม่ success ถึงไอความรักความสัมพันธ์ ทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ที่เวลาเรากำลัง กำลังจะเริ่มอนุญาตให้ตนเองมีความรักทำไมเราถึงเครียดทำไมเราถึงกดดันทำไมถึงมีคนส่งข้อความหาฉันหรือมีคนไม่ส่งฉันรู้สึกเหมือนไม่พอใจ บางครั้งเหมือนเขาทำอะไรไม่ถูกตามอารมณ์ <laughs> ที่ฉันต้องการที่ฉันปรารถนาทำไมความรักความสัมพันธ์ไอ้คนคนนี้หรือยายคนนี้มันชอบทำให้ฉันเครียดหรือวิตกกังวลนะคะ ชาวธาตุลมนะคะสถานการณ์ตอนนี้นะ คุณจะได้คำตอบนะคะ การไข นะคะ เอ่อไขปัญหาในเส้นทางชีวิตที่คุณกำลังจะเริ่มมีความรักความสัมพันธ์นะคะมันเป็นการมันเป็นความกลัวความหวาดกลัวหวาดระแวงไม่พึงพอใจในสถานการณ์กับความสัมพันธ์กับคนที่เราไปรู้สึกดี อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีดูโดดเด่นเราปิ๊งรักกระทันหันแล้วถูกใจหรืออะไรก็ตามแต่นะ นะในลักษณะที่คุณได้ไปร่วมงานกับคนคนนี้เนี่ย นะ เหมือนการเข้าสังคมหรือการอยู่ในวงสังคมหรือในหมู่สังคมแล้วทีนี้ปาฏิหาริย์ข่าวดีเนี่ยนะคะหมอกำลังรู้สึกว่าเพราะมีพลังงานเดอะซันเข้ามานะ ใต้สำรับมีราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะดาวศุกร์ดาวจันทร์ของชาวธาตุลมบางคนคุณอาจจะเป็นลัคนาพิจิกได้นะราศีอาจจะเป็นธาตุลมหรือดาวศุกร์ดาวจันทร์ของคุณดาวจันทร์และดาวศุกร์อาจจะอยู่ธาตุ ราศีพิจิกก็ได้นะคะหรือบางคนคุณอาจจะเป็นคนที่ ผ่านประสบการณ์ความรักมาผิดหวังเสียใจ และเวลาที่คุณมีความรักนะคะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีครั้งนี้ก็คือเราจะต้อง เราไม่กลัวแหละ เราหยุดความเจ็บปวด เราจะไม่ดึงพลังงาน เอาโลโก้ของไอ้คนเก่าที่มันทิ้งเราไปอ่ะที่มันทรยศหักหลังเราอ่ะมาแปะหน้าคนใหม่เนี่ยนะเอามาแปะหน้าคนใหม่ทำไมคะ เนี่ยคุณจะเข้าใจกระจ่าง คุณจะเข้าใจกระจ่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋ว่าสิ่งที่หมอพูดไปอ่ะ ให้คุณพิพิจารณานะคะหมอจะไม่ใช้คำว่าวิจารณญาณแล้วหมอจะใช้คำว่าให้คุณใช้ปัญญาพิจารณาตัวของคุณเองว่าสิ่งที่หมอพูดไปเนี่ยนะปาฏิหาริย์ข่าวดีที่กำลังจะเกิดกับคุณเนี่ยชาวธาตุลมปาฏิหาริย์คือหมายถึงว่าสิ่งใดบางอย่างมันเป็นจุดอ่อนของเราที่เราควรแก้ไขเราไม่ควรจะนำมันมาอยู่ในชีวิตเราทำให้เราอะกลัวเราไม่พอใจ เราไม่พอใจคนนี้ เขาไม่ทำตามอารมณ์ความต้องการของเราแบบนี้ในความสัมพันธ์แม้แต่มิตรภาพแม้แต่เพื่อนใหม่แม้แต่อยู่ในวงสังคม ที่ไปร่วมงานที่เป็นกลุ่มหรืออะไรก็ตามแต่บางครั้งมีคนมาชอบหรือสนใจเราเราก็ เราชอบเขาเหมือนกันแหละแต่เราก็กลัวที่จะมีความรัก เรากลัวเรา เราต้องการมีเพื่อนมีกลุ่มสังคมมี connection ที่จะเรียนรู้หรือหลายๆคนอย่างเงี้ยเราชอบเป็นในทำนองเพื่อนในทำนองกลุ่มอะไรแบบเนี้ยเราชอบแต่ถ้าเรารู้สึกเหมือนไปรักเขาเราเครียดเลยเราเครียดทันที เราไม่พอใจตัวเอง เพราะอะไรคะพอกำลังจะเดินหน้าในความสัมพันธ์สมมติมีไลน์ส่งข้อความหากันปุ๊บ ทีนี้คุณก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่เขาจะตอบกูอะ อ้าวแล้วยังไงต่อ ทีนี้มันทำให้อารมณ์ร้อนลมนะพลังงานธาตุลมกับธาตุไฟผสมกัน ประจวบเหมาะใส่กันนะคะอันนี้หมอดูคลิปชาวธาตุลมนะแต่หมอกำลังพูดพลังงานนะคะว่าคุณอะทำไมถึงเป็นสิ่งนั้น เหมือนธาตุลมกับธาตุไฟประจวบเหมาะกับเข้าไปในอารมณ์ของคุณทำให้คุณอารมณ์ร้อนใจร้อนอยากรู้ความสัมพันธ์การคืบหน้าด้วยความรวดเร็ว ทำให้คุณรู้สึกเหมือนบางครั้งเอ้ยก็ไม่พอใจสมมติถ้าเราไปชอบคนนี้ไม่พอใจแต่บางคนมีใครมาชอบเราเราก็ไม่ได้ชอบเขานะคะและบางคนทีนี้ถ้าคนคนนั้น เราไปชอบและ ไม่ได้ทำ เอ่อเป็นไปตามอย่างที่ใจหรืออารมณ์คุณต้องการเนี่ยนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีของความไม่พอใจอืมอารมณ์ร้อนหัวร้อนหรือเครียดกังวลกับไอ้เรื่องที่เราเคยทนโดนทรยศหักหลังนะคะในครั้งเก่าครั้งก่อนอะนะคะเพื่อนๆนะ ทีนี้ถ้าคุณแก้ไข นะพลังงานบอกว่าแก้ไขคือหมายถึงว่าสมมุติมันเป็นสถานการณ์ของคนอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศก็ตามแต่คนของคุณที่คุณไปรู้จักหรือมีความสัมพันธ์อย่างเงี้ย คุณจะต้องนะคะสิ่งนี้คือเวลาที่เราเริ่มมีความรักเนี่ยนะคะเราจะไม่เป็นสวิตช์นะคะชาวธาตุลมเนี่ยเป็นสวิตช์อยู่ที่ตัวสวิตช์ on off นะคะที่ตัวคุณที่อารมณ์คุณนะ นะคะอารมณ์ความรู้สึก feeling เวลาคุณมีความรักนะ ออกไป นะคะก็คือเปิดก็คือเปิดนะถ้าจะปิด สมมติเรายังไม่พร้อมเปิดเราต้องรู้ตัวเองว่าเอ้ยเรายังไม่พร้อมเปิดเพราะเรายังนึกถึงเรื่องเก่า โลโก้เก่าคนเก่ายังตามหลอกหลอนเราในห้วงมโนนึกของเราใช่ไหม ทำให้เรากังวลแล้วกลัว ว่าไอ้คนใหม่มันจะเป็นคนแบบนั้นแบบนี้คล้ายๆไอ้คนเก่าไหมเนี่ยมีความกลัว โดยเฉพาะคนที่เป็น พ่อไม้แม่ไม้นะคะแล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือน เอ้ยอะไรเนี่ย ทำไมเขาถึงเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ ทำให้ พอความไม่พอใจเนี่ยพอข่าวดีคืออะไร สมมุติคุณเข้าใจว่าเอ้ย เรากลัวเรากลัวเราเรายังไม่ต้องคุยกับใครเราต้องไม่เราจะต้องทำอารมณ์ของตัวเราว่าไอ้นั่นแค่เพื่อนร่วมงานอันนี้คนที่เข้ามาหาเราไม่นานเดี๋ยวก็จากไปเราต้องคิดไว้เป็นเป็นแบบเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานอย่าเพิ่งไปชอบหรือไปคุยกับใครในลักษณะที่เหมือนว่ามันจะดึงเรื่องเก่ากลับมาให้เรากลัวให้เรากังวลให้เราไม่พอใจไม่พอใจอารมณ์ตัวเองด้วยไม่พอใจอารมณ์ ไม่พอใจการเอ่อเขาเรียกว่าปฏิกิริยาของฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ได้ตอบสนองตอบโจทย์ตามอารมณ์ของเรานะคะ ถ้าเราตัดเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงเนี้ยปาฏิหาริย์คือ คุณจะเลิกดึงนะ เวลาที่เราเริ่มมีความรักสมมติคุณกำลังคุยกับคนนี้ปุ๊บเอาละคุณจะเริ่มกลัวคุณจะเริ่มกังวลคุณจะเริ่มไม่พอใจตัวเองคุณจะเริ่มไม่พอใจผู้คนนั้นคุณจะเริ่มไม่พอใจสถานการณ์เอ๊ะเมื่อไหร่จะได้เจอกัน เอ๊ะเขาทำไมไม่ส่งข้อความมาเอ๊ะเรารอข้อความนานเกินไปแล้วเออหรือว่าฉัน พังความสัมพันธ์ดีกว่า หรือฉันสับสนนะคะทำให้คุณรู้สึกหัวร้อนคุณสับสนนะคะบางครั้งคุณก็เลยเหมือนแอนตี้แอนตี้ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณชอบแหละแต่คุณไม่ชอบ moment ของตัวของคุณเองที่ ทำไมฉันรู้สึกเหมือนไม่พอใจอ่ะมันไม่พอใจ ทำไมไม่เป็นไปอย่างใจอ่ะ นะสิ่งนี้นะถ้าคุณเข้าใจตัวของคุณเองคุณจะไม่ต่อต้านคุณจะไม่ขัดแย้งกับอารมณ์ว่าเป็นสวิตช์ที่ปิดเปิดอารมณ์ของคุณนะเอาเอาหรือไม่เอาวะหรือไม่เอาดีกว่า โอ้ยเครียดกังวลเหลือเกินเออแต่ฉันก็ชอบเขานะ ทำไมมันถึงรู้สึกแบบนี้วะเบื่อน่ะแล้วก็นึกถึงเนี่ยนะคะแปดแปดถ้วย บางครั้งคุณตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไปเช่นพังความสัมพันธ์เช่นบล็อก ไม่คุยต่อละ ต้องทำเป็นเหมือนไม่สนใจเขานะคะอะไรแบบนี้ก็ได้ นะทีนี้พอคุณทำสิ่งนั้นปุ๊บอ่าคนนั้นก็รู้แล้วว่าโอเค คุณไม่อยากจะคุยต่อคุณไม่สานความสัมพันธ์ ก็ยังเจอหน้ายังร่วมงานหรือนานๆเจอหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยยังยังยังติดต่อยังประสานงานกันหรือยังสามารถร่วมงานหรืออะไรกันเนี่ยหรือคนแบบเนี้ยก็ คุณก็เจอในชีวิตอีกนะในในในโอกาสข้างหน้าเนี่ย ทีนี้คุณรู้สึกเหมือน เวลาเจอเขาข้างในคุณก็รู้สึกดีนะรู้สึกว่าเออฉันก็ชอบเขานี่หว่าแต่ทำไมมันมีอะไรขวางไว้วะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปไม่ได้สักทีเนี่ยคุณพยายามเฝ้าถามตัวเองให้คุณพิจารณามองที่ตัวเองว่า เออจริงหรือเปล่า มันเป็นแค่แชทคุย ยังไม่ได้เป็นคนคุยที่เป็นแบบเป็นล่ำเป็นสันนะ คนคุยแบบเป็นล่ำเป็นสันหมายถึงว่าโอ๊ยคุยทุกวันถึงเวลาออนคุยคุยคุยเปิดกล้องคุยคุยคุยตลอดคุยยี่สิบสี่ชั่วโมงคุยคุยจนแบบเออได้คบเป็นแฟนจนแบบไปมาหาสู่หรือว่าหลายๆปีผ่านไปหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นเลย แค่มีคนคุยหรือส่งข้อความเข้ามาไม่นาน เป็นเลย นะคะ ยังไม่ได้ขึ้นสถานะที่แบบคุยไปนานแบบอดทนรอได้อดทนรอไม่อดทนเลยค่ะไม่อดทนรอ นะคะถ้าคนนั้น มีปฏิกิริยาบางอย่าง ที่ยุ่งหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือน ไม่ไว้ใจคลุมเครือตอบข้อความช้า นะคะ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าไม่เป็นที่ต้องการไม่ได้รับความเอาใจใส่หรือใดๆก็ตามแต่นะ เดี๋ยวนะในอดีตอ่ะ ในอดีตนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่า ถ้าเป็นตอนเด็กนะเหมือนคุณตื่นมาคุณไม่เจอใครในบ้านเลยอย่างเงี้ยคุณรู้สึกเหมือนคุณโดนทอดทิ้ง เอ๊ะ ทำไมฉันไม่เจอใครเลยนะคะ คุณคุณกำลังกลัว ในความรักความสัมพันธ์เนี่ยที่ที่สิ่งที่คุณกลัวเป็นบาดแผลในใจของคุณอันนี้คุณต้องเอาออกไปสถานการณ์เนี่ยมันจะจบ เพื่อให้คุณน่ะ สามารถควบคุมหมอต้องขอพูดคำนี้ก่อนว่าการควบคุมว่าเราอ่ะ จะไม่ได้โดนทอดทิ้ง ส่วนใหญ่ชาวธาตุลมคุณมักจะอยู่ที่ทำงานของคุณแล้วคนอื่นอาจจะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วเขาอ่ะจะเข้ามาอีกเจอคุณคุณไม่สามารถที่จะเดินไปหาเขาหรือไปที่ทำงานเขาส่วนใหญ่เป็นพลังงานของคุณอยู่กับที่และคนนั้นเดินเข้ามาเพื่อร่วมงานกับคุณซะมากกว่า นะคะมันเป็นคล้ายๆแบบนั้น ทีนี้การที่เรารู้สึกเหมือนว่าเหงา โดนทอดทิ้งมันมีความกลัวความหวาดระแวงหรือไม่ไว้วางใจ ไอ้ตรงเนี้ยนะคะคุณจะต้องควบคุม อ่ะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีคือคุณจะควบคุมอารมณ์ความไม่พอใจว่า ไอ้นั่นมันกำลังทำไม่พอใจฉันไม่พอใจมันตอบข้อความฉันช้า ไม่คุยไม่คุยกับมันไม่ดีกว่ารำคาญนะ ไม่รู้จะเอายังไงอะไรอย่างนี้นะคะดูสิเนี่ยฉันอะ ทำไมตอบฉันช้าเนี่ยไม่เห็นคุณค่าของการตอบแชทของฉันเลยเหรอทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะหัวร้อนหัวเสีย ทีนี้ถ้าคุณควบคุม control หรือนะชาวธาตุลมคุณไปเจอราศีพิจิกหรือไปเจอราศีเมษนะคะ ในทำนองที่คนที่แบบ ทำงานแล้วอ่ะจะไม่สนใจกับแชทท่องแชทหรอกไม่ว่าคุณจะสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหนเขาจะไม่สนใจเขาจะต้องไปโฟกัสงานก่อน นะคะ เนี่ยราศีเมษนะคะทีนี้ตัวคุณจะต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนะควบคุมอ่ะควบคุมว่า เออตอนนี้ยังเดี๋ยวก่อน ยัง เราอะจะไม่ไปควบคุม control ฝั่งตรงข้ามนะคะเราจะควบคุมอารมณ์ตัวเราไว้ไม่ให้อยากรีบรีบอะรีบรีบรวบรัดว่าเออรู้จักกันไม่นานไม่เป็นไรหรอก เอายังไงว่ามาเลยนะคะอยากแบบอยากจริงจังเลยอยากควบคุมคนนี้ไว้หรืออยากเป็นแฟนเลยอยากเป็นตัวจริงเลยนะถ้าเราถูกใจอ่ะอยากให้คนนั้นอ่ะก็ say yes กลับมาแต่ในความเป็นจริงสิ่งที่เป็นจริงเป็นไงคะ คนนั้นน่ะตอบช้า เหมือนคุณกำลังควบม้าวิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไอ้คนนั้นมันกำลังอะไรไหมคะ ขี่เกวียนมาเนี่ยคุณเข้าใจสภาพไหมคะ <laughs> เนี่ยคุณเข้าใจสภาพที่หมอพูดไหมคนคนนั้นกำลังรู้สึกว่า เดี๋ยวก่อน เอ่อเขาโฟกัสอย่างอื่นก่อนเขาทำงานหาเงินก่อนหรือเขาค่อยๆดูคุณหรือค่อยๆขยับความสัมพันธ์ยังไม่แน่ใจหรืออะไรไม่พอใจเลยค่ะล้มหน้ากระดานเทเทเททิ้งอ่ะเททิ้งเลยนะคะ เทคนนั้นทิ้ง และคุณก็รู้สึกเหมือนว่าเขาอะไม่ให้ค่าคุณเลย ดูถูกฉันเหรอฉันไม่สวยเหรอหรือฉันไม่หล่อเหรอหรือไม่เห็นฉันมีความหมายเหรออะไรสิ่งเนี้ยนะความเป็น เอ่อความเป็นอีโก้อะจริงๆมันไม่ได้เป็นอีโก้ของคุณโดยนิสัยหรอกแต่มันเป็นภาพความทรงจำที่เราเคยเจ็บปวดเสียใจในอดีตอ่ะมันเปิดสวิตช์ on เข้ามาในหัวเรา ใน feeling ในความรู้สึกอ่ะมันทำให้เราอ่ะไม่พอใจจริงๆเราอ่ะไม่ใช่ไม่พอใจคนคนนั้นนะในความสัมพันธ์เราไม่พอใจตัวเองอารมณ์กับของตัวเองนี่แหละที่ใครบางคนที่มันทำที่มันเป็นเอ่อชนักติดหลังเราไว้อะในอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะเพื่อนๆให้คุณสังเกตดีๆว่าจริงไหม ถ้าคุณควบคุม control ตรงนี้ได้นะ อารมณ์เบื่อหน่ายอารมณ์ไม่พอใจไม่เป็นไปอย่างใจนะคะเหมือนเหมือนประหนึ่งว่า เอ่อ ถ้าเราเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนอันเนี้ยนะ ความรักความสัมพันธ์นะคุณน่ะจะไม่ได้อยู่โสดหรอกหรือไม่ได้อยู่ไม่หรอกจะมีคนมา มามอบความรักให้คุณเห็นไหมคะตัวคุณเป็นเก้าเหรียญเนี่ย นะ อยู่โสด นะคะหมอจะอ่านจากผู้หญิงไปหาผู้ชายนะคะคุณเป็นผู้ชายคุณก็ชมคลิปนี้ได้หมอไม่ได้ดูแต่เฉพาะผู้หญิงนะคะแต่หมอทายให้ผู้หญิงเพราะต้องอ่านไพ่สำหรับผู้หญิงเพราะอะไรคะเพราะหมอแจมเป็นคนเป็นผู้หญิงที่ทายไพ่และที่สำคัญผู้หญิงก็ชมช่องนี้เยอะที่สุดถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ฟังว่าคุณพลังงานตัวคุณเป็นสิ่งนี้ไหมแล้วคุณก็ไปพิจารณาว่าเออจริงไหมทำไมความสัมพันธ์มันไม่ success หลังจากที่เรา บาดเจ็บเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ในอดีตหรือเรากลับมาเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย และเราก็เหมือนว่าโอเค ฉันมีตังค์ใช้อ่ะ ฉันมีความเอ่อฉันโสดฉันมีความสุขดีนะ แต่ที่มีคนเข้ามาเยอะแยะหรือเราก็รู้สึกไปชอบใครเงี้ยแต่ทำไมความสัมพันธ์มันก้าวไม่ได้มันก้าวขึ้นไม่ข้ามไม่ข้ามขั้นนะคะข้ามขั้นไม่ได้ข้ามขั้นจากคนรู้จัก หรือคนร่วมงานเนี่ยไม่ได้สักทีเพราะอะไรคะ อืมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะเพราะเราอยากจะ <laughs> อยากจะอะไรคะเเพราะเรารู้สึกเหมือนว่า เวลาเราจะเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเราจะไม่ได้สนใจ อ่านะคะ ว่าเอ้ย เขาอาจจะวุ่นวายอยู่กับงานเนี่ยหมอว่าคุณต้องไปเจอความสัมพันธ์ที่เป็นธาตุดินและธาตุไฟนะคะหมอกำลังรู้สึกสิ่งนั้น เฮ้ยเขากำลังวุ่นวายกับงานหรืออะไรก็แล้วแต่หรือตอนนี้ความสัมพันธ์นะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติห้ามควบคุม เราห้ามไปเป็นบอสคนนั้นหรือเราห้ามไปเป็นบอสกับตัวเอง ที่แบบ วันนี้เดี๋ยวนี้คือมันเหมือนว่าการประกาศผลรางวัลที่หนึ่งต้องออกตอนนี้ <laughs> นะคะเข้าใจไหมทีนี้ความสัมพันธ์นะถ้าเด็กถือเหรียญหมายถึงว่าคุณกับเขาอะต้องเรียนรู้แล้วรู้จักกันไปเรื่อยๆความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบช้าๆเพราะว่าเขายังยังมีอย่างอื่นที่ต้องโฟกัสก่อนอาจจะเป็นงานและเงินของเขาตัวคุณก็ด้วยเช่นกันถ้าตัวคุณบอกว่า ไม่อะตอนนี้ฉันอยากจะมีแฟนเลยให้มันรู้และรู้แล้วว่าคนนี้เป็นแฟนฉันฉันจะได้ไม่ห่วงเลยไปทำงานแต่คนที่คุณไปคุยด้วยไม่ได้คิดสิ่งนั้น ถ้าสมมติคุณเข้าใจกระจ่างแจ้งเนี้ย คุณจะไม่ต่อต้านอารมณ์ตัวเองหรือไม่ต่อต้านว่าเหมือนว่า ไม่อะเวลาฉันอยากคุยมันไม่คุย เวลาที่แกอยากคุยฉันไม่คุยบ้างอะ มันเป็นการสู้กันค่ะ <laughs> นะคะสู้กันค่ะนะคะทีนี้ถ้าเราอะ เข้าใจ นะเอ่ออันเนี้ยอันเนี้ยเห็นไหมคะเราไม่ควบคุมไงเพราะ The Fool อ่ะเราไม่คุมเขาเพราะอะไรคะโอเคเดี๋ยวเราคุยก่อนแกไม่ตอบแชทเราก็ควบคุมอารมณ์ว่าเออไม่อย่าอย่าอย่าไม่พอใจอย่าอารมณ์ร้อนอย่าหัวเสีย <laughs> อย่าหุนหันพลันแล่นอย่าไปคบคนอื่นดีกว่า <laughs> ไม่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 เป็นสิ่งนั้นนะเราก็ปล่อยให้เขาทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ทำอย่างอื่นเห็นไหมคะเราก็ไปโฟกัสอย่างอื่นเราก็รู้แหละเราก็เข้าใจว่าเออนะ คุณมีความรักได้ เมื่อเราเจอกันเมื่อเราเข้าใจกันมันเป็นความรักเราจะต้อง เขาเรียกว่าบางคนชาวธาตุลมคุณก็มีพลังงานของที่เป็นราศีเมษหรือราศีพิจิกหรือเป็นชาวธาตุไฟที่ควบควบคุมอยู่ในในในพื้นของคุณน่ะนะคะ โดยเฉพาะสมมติคุณผู้หญิงบางคนนะสิ่งที่คุณควรรู้ก็คือบางคนถ้าเราไปเจอใครบางคนที่เขาอะ ไม่เป็นตามอารมณ์เราหรืออะไรก็แล้วแต่ลองดูหรือเรียนรู้เขาก่อนใจเย็นๆหรือเราอะ ที่ผ่านมาเพราะอะไรคะ เรารีบในความสัมพันธ์บางคนบอกว่ารู้จักสามเดือนพอแล้วข้างหน้ามันจะชั่วมันจะดีนิสัยมันจะเข้ากันได้ไม่ได้ค่อยเลิกข้างหน้า วันนี้เอาคนเนี้ยเนี่ย และที่ผ่านมาคุณจะเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์เพราะ เออเราตัดสินใจเร็วเกินไปแต่ณตอนนี้นะคะเราควบคุมอารมณ์ตัวของเราเองก่อนค่อยๆดู แล้วคุณน่ะนะคะจะเจอจะเจอเนื้อคู่เนี่ยนะไม่รู้เนื้อคู่เป็นธาตุดินหรือธาตุไฟก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเนี่ยเพราะ The Sun มันอยู่ตรงเนี้ย คุณจะเจอใครที่ถูกใจแล้วคนนี้ดี แต่คุณน่ะจะใจเย็นรอได้หรือเปล่าล่ะ เหมือนเหมือนคุณจะเจอเนื้อคู่อ่ะจริงๆถ้าคุณใจเย็นไม่ไม่ไหวอ่ะเหมือนว่า ถ้าเขาตอบช้าคุณก็ เหมือนเอาคืนอ่ะบางทีถ้าเขาตอบมา คุณก็ เล่นแง่ไม่ตอบ เออมึงอยากตอบกูช้าให้กูรอกูจะช้ากันนานกับมึงอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งเหมือนว่า ความหัวเสีย เออหัวเสียค่ะใช่ใช่เขาเรียกหัวเสียนะเรื่องเรื่องเล็กน้อยทำให้เรารู้สึกเหมือนหัวเสียและมันกลายเป็นใหญ่ อืมทีนี้ถ้าถามว่าปาฏิหาริย์ข่าวดีคืออะไรถ้าคุณไม่เป็นตรงนี้แล้วอะนะ new new generation คุณจะไม่กลัวว่าคุณจะคุยกับใครคุณจะปล่อยให้เขาเป็นตัวของเขาเองและค่อยๆศึกษาดูใจหรือเรียนรู้ตอนนี้มันเหมือนว่าชาวธาตุลมคุณเจอเพชรเม็ดงามอยู่กำลังเจออยู่กำลังส่องแสงสว่างสำหรับคุณอยู่แต่คุณน่ะจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไปได้หรือเปล่าเท่านั้นขึ้นอยู่กับการปรับเปลี่ยนควบคุมอารมณ์ของคุณนี่แหละว่าคุณจะได้คนนั้นหรือเปล่าที่คู่ควรกับคุณไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยนะว่า ไอ้นั่นมันเรื่องเราไหมนั่นค่ะ เราใจเย็นที่จะรอเพื่อเอาของที่ดีที่สุดได้ไหม คุณใจเย็นที่จะเอาเดอะซันได้ไหมคุณใจเย็นที่จะเอาเนื้อคู่คุณได้ไหมคุณใจเย็นสำหรับใครบางคนที่มันเหมือนตอนนี้กำลังชะลอชะลอการเจอหน้ากันชะลอการคุยกันไม่มีการพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารเท่าที่ควรนะคะเขาอาจจะไปโฟกัสงานเงินก่อนแต่ยังมีความรู้สึกที่ยังรักหรือคิดถึงคุณอยู่แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับเขาตอนนี้คือยังไม่ใช่ความรัก นะเขาต้องทำอย่างอื่นก่อนเอาง่ายๆอ่ะหาเงิน คะ เขาเรียกอะไรทำงานหาเงินเพื่อปากท้องก่อนความรักอ่ะเอาไว้ก่อนได้ไหมถ้าไม่มีตังค์อ่ะมันไม่มีจะกินนะคะเออคนของคุณจะเป็นสิ่งนี้นะจ๊ะทีนี้ถ้าถามว่าปาฏิหาริย์ข่าวดีถ้าคุณควบคุมปล่อยปล่อยเนี่ยปล่อยอารมณ์ เออเขาเรียกอะไรอ่ะปกติเราอ่ะ เวลาที่เราอยู่โสดใช่ไหมคะหรือเราเจอใครหรือใครมาชอบเราหรืออะไรแล้วแต่หรือเราถูกใจเนี่ย เรารู้สึกตอนที่เราอยู่โสดหรือเรายังไม่รู้สึกในการตกหลุมรักหรือเรากำลังแชทคุยกับใครนะเออเรามีความสุขดีอ่ะ เราแบบ เออเรารู้สึกเหมือนว่าเอ้ยมีความสุข happy นะ แต่พอเราไปเจอความรักความสัมพันธ์หรือเรารู้สึกเหมือนว่าเอ้ย มันมันยังไงอ่ะ เรารู้สึกตกหลุมรักคนนี้แหละ นะคะมันมีมันมีมันมีอารมณ์ของ นะคะมันมีความกลัวและความกังวลด้วยว่า คนนี้ นะจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ จะไม่ได้ทำจะจะไม่ได้ทำสิ่งจะไม่ได้พยายามหรือไม่ได้ทำสิ่งที่เราอ่ะคาดคิดหรือคาดหวังมันทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราอ่ะอืมสับสนเราอ่อนไหวเออเราอ่อนไหวนะเราไม่สามารถควบคุม เออเขาเรียกอะไรควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนะเหมือนคุณสวิงอ่ะนะคะนึกออกไหมเออไม่แน่ใจว่ะหรือบางคนมีกรณีแบบนี้นะไม่แน่ใจเช่น หรือว่ากูโสดก็ดีว่ะ เออมันก็ดีนะ แต่ถ้ากูมีคนเนี้ยเออดีนะกูก็มีความสุขนะกูก็ชอบเขานะเขาก็เอาใจใส่ดีนะ หรือหรือกูไม่มีดีวะ <laughs> พยายาม เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอออยากดูอยากดูความพยายามของเขาบางคนมีคนมาชอบคุณคุณก็ชอบเขาเหมือนกันแหละแต่เขาดูแลเอาใจใส่เราดีนะแต่อยากดูความพยายามของเขาอ่ะเออพยายามอีกสิพยายามอีกอะไรเงี้ยโดยที่คุณไม่ทำอะไรเลยบางทีคนคนนี้ก็จะหยุดพยายามไปแล้วคุณก็จะมาทำอะไรคะ สับสนเองขุนหวยเองว่าอ้าวเฮ้ยไม่พยายามเพื่อฉันแล้วเหรอ นะคะ ทีนี้ตรงเนี้ยไพ่มันบอกว่าให้คุณน่ะ นะคะ ให้คุณอะไรคะ เราอย่าเราอย่าไปเอ่อให้คนนั้นน่ะทำงานในความสัมพันธ์ฝ่ายเดียวถ้าเราเหมือนมีใจชอบเขาอะนะคะให้เขารู้สึกมั่นใจหรือมั่นคงว่าเออเราก็โอเค เราไม่ได้แปรเปลี่ยนใจหรือเราไม่ได้ปีตัวเลือกทางเลือกคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความรู้สึกเหมือนว่าต้องกล้าแสดงออกความรู้สึกว่าเราก็โอเคกับเขา ที่เขาพยายามนะเออเราชอบไม่ใช่เราเฉยๆหรือเรานั่งรอให้เขาพยายามอะไรแบบเนี้ย สิ่งที่ไพ่บอกและความสัมพันธ์เนี่ยมันจะ success หรือสำเร็จ ประสบความสำเร็จมุกเอ่อมันมั่นคงได้อะนะคะ มั่นคงทางความรักความสัมพันธ์ได้ แต่ส่วนใหญ่นะหมอกำลังเห็น พลังงานของคนที่ เวลาที่แบบเอออยู่โสดมีความสุขอะแต่ถ้าเวลาเจอใครที่ถูกใจแล้วอะ เราก็พยายาม steam เหมือนกันนะเต็ม steam อะว่า จะเอายังไงให้มันรู้คำตอบไปเลยอย่างเงี้ย สมมุติว่าหวยมันจะออกสิบห้าวันอย่างงี้ใช่ไหมคะอันนี้ยกตัวอย่างมันหวยนะแต่คุณบอกว่าไม่ หวยฉันต้องออกวันหวยเราหรือหวยฮานอยมันต้องออกวันนี้เดี๋ยวนี้ <laughs> ฉันจะรู้คำตอบว่าเขาจะคบกับฉันไปในอนาคตเขาจะพยายามมีฉันเพื่อไปถึงวันที่แต่งงานใช่ไหมถ้าไม่งั้นฉันไม่เอานะฉันจะไม่พยายามแหละ หรือฉันจะไม่รออ่ะ จะบอกว่าใจร้อนไหม ใช่ แต่เนื้อคู่ของคุณเนี่ยที่กำลังจะเจอที่เป็นคนที่ดีนะ ใจร้อนไม่ได้เลยค่ะเพราะมันเพิ่งไพ่มันขึ้นขึ้นเพิ่งขึ้นหนึ่งเหรียญเหมือนคุณเจอคนนี้แล้วคุณก็คุยแล้วก็ ไม่ได้คุยกันบ้างอาจจะเป็นคนที่ร่วมงานหรือเพิ่งรู้จักไม่ได้นานมาก แต่คุณหมายตาคนนี้ไว้แต่นานๆจะไม่ได้มาเจอกันครั้งหนึ่ง อาจจะแบบว่ามีงานหรือมีกิจกรรมร่วมกันถึงได้มาเจอแบบนี้ค่ะมันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ใช่แบบหืมตอบแชทชิดแชทไปแชทมาเร็วๆๆไม่ใช่ค่ะที่แบบอยากจะเจอตอนไหนก็ได้ไม่ใช่ค่ะ และคนคนนี้เขาก็ยังมีความหวาดระแวงด้วยในความรักความสัมพันธ์ อันนี้ปาฏิหาริย์ข่าวดีนะหมอทายเรื่องความรักให้คุณเลยนะคะคุณเจอคนที่ดีแหละ ทีนี้ แต่ทำยังไงคุณจะได้เนื้อคู่คนนี้หรือได้สิ่งนี้ที่คู่ควรกับเราจริงๆที่ดีๆอันนี้แหละค่ะปาฏิหาริย์ข่าวดีของคุณคือการปรับ ควบคุม ควบคุมความรีบของเราอะ <laughs> นะคะความไม่พอใจความเบื่อหน่ายเลยแล้วแต่คุมมันไว้ให้อยู่ ถ้าคุณคุมได้นะ นะคะหมอบอกเลยนะแบบเออสบายสบายความรักความสัมพันธ์แล้วถ้าเรารู้สึกเราคิดว่าเรารู้สึก เรารู้สึกกับเขา เราก็ แสดงออกความรู้สึกหรือความพยายามอะไรอย่างเงี้ยนะว่าเออเขาถ้าเขาพยายามกับเราเราก็บอกให้เขารับรู้ว่าแกไม่ได้พยายามเปล่าหรอกแกก็ฉันก็โอเคกับแกแหละในอนาคตอะไรแบบนี้นะคะคือมันเป็นเหมือนว่า สมมุติว่าถ้าเราไปพยายามกับเขาคนนั้นเขาก็จะบอกเราว่าโอเคแกไม่พยายามสุดเปล่านะชาวธาตุลมแต่ถ้าเกิดมีใครมาพยายามกับคุณหรือคุณก็ชอบเขาเหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วเขามาพยายามกับเราดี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 อย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกว่าเอออยู่เฉยดีกว่าเราให้เขาพยายามต่อไป เราจะเราจะเล่นองค์ไว้อย่างเงี้ยค่ะเราจะแบบว่าเอ้ย ทำเป็นเหมือนไม่สนใจเขาและตอนนี้คนนั้นเขากำลัง ไม่สนใจคุณ ทำเพิกเฉยใส่คุณไม่พยายามเพื่อคุณทีนี้คุณก็เลยเคว้งเลยสิ ไม่พอใจเบื่อหน่ายเซ็งอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตกลงกูผิดอะไร เนี่ยค่ะ นะคะไม่เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ ไม่ดึงเชิงเกินในสำหรับคนที่คนมาชอบแล้วคุณก็ชอบเขาแล้วบางที ถ้าสมมติคุณไปชอบเขาอย่างเงี้ยไม่เร็วไม่รีบเกินเออมันเป็นสิ่งเนี้ยนะคะเพื่อนๆนะจะทำให้คุณอ่ะ ได้รับความรักที่ดีได้รับความรักที่คู่แท้คู่แท้ของคุณอ่ะนะคะและที่สำคัญนะ ไพ่สิ่งนี้นะคะ บางคนนะถ้าสองดาบมันขึ้นอะนะคะในตำแหน่งปัจจุบันอะ คุณ ถามตัวเองก่อนว่าฉันอยู่โสดจะมีความสุขใช่ปะ หรือถ้ามีคนนี้แล้วมันโอเคกว่าที่อยู่คนเดียว ต้องพิจารณานานๆคุณมีสิทธิ์ที่จะได้ลงเอยหรือแต่งงานหรือเรากำลังเจอคู่ที่มันเหมือนว่า support สนับสนุนเรานะคะช่วยเหลือ support หรือสนับสนุนเรา ง่ายๆเลยค่ะเวลาที่เราเจอใครสักคนหนึ่งแล้วเราอะ เข้าใจสิ่งที่หมอพูดแล้วเราปรับเปลี่ยนตัวเองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ได้ success หรือสำเร็จหรือเราเป็นตัวเราในเวอร์ชันที่แบบโคตรดีสุดแล้วเราได้คนที่ดีสุดไว้ได้อะ อันนั้นแหละค่ะคือปาฏิหาริย์ข่าวดี ทั้งความสัมพันธ์ทั้งเรื่องงานและก็เรื่องความรักอ่ะ คุณจะไม่รู้สึกเบื่อหน่ายอ่ะเบื่อหน่ายตัวเองด้วยเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ด้วยมันจะไม่เป็นสิ่งนั้นเข้าใจนะคะสิ่งที่หมอบอกอันนี้คือข่าวดีสุด คุณคิดดูสิว่าเราอ่ะได้ของขวัญที่ล้ำค่าคือคนนี้ในความสัมพันธ์แต่ทำยังไงเราถึงจะได้ความสัมพันธ์นั้นมาได้ คุณนึกออกไหมคะเรามีความรักได้ทุกคนเขารักเราเรารักเขาแต่เรากับเขาทำงานในความสัมพันธ์มันไปพัฒนาไม่ได้คุณเข้าใจไหมคะ เพราะบางคนไม่ใช่ไม่รักกันนะคะที่มันต้องห่างกันหรือต้องเลิกกันไปเพราะ รักษาสายสัมพันธ์ในระยะยาวไม่ไหว อ่าหมอขอพูดแบบนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าหวยอ่ะมันต้องรอเวลาที่ออกที่เหมาะสมมันไม่ใช่ออกหวยลาวหรือหวยฮานอยเพราะมันเป็นหวยเมืองไทยโอเคนะหรือใครจะถูกหวยก็ไม่รู้นะคะพอพูดเรื่องหวยนะคะเอาละนะคะอ่ะบางทีเราก็เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะความรักคู่ของเราหรือหรือความสัมพันธ์ ง่ายๆเลยนะชาวธาตุลมช้าๆได้พร้าเล่มงามเนี่ยคุณจะเป็น step นี้นะคะปาฏิหาริย์ข่าวดีของคุณนะไม่ว่าสิ่งนั้นอ่ะมันคืออะไร ตัดสินใจช้าๆนะคะไม่ต้องรีบนะคะหมอบอกเลยลองดูสักตั้งสิว่าเอ้ย กูจะไม่ใจร้อนกูจะไม่กูจะไม่รีบแหละเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนตัวใหม่เอ้ยเปลี่ยนตัวเองว่าเมื่อก่อนกูเคยคบสามเดือนกูแต่งงานเลยเมื่อก่อนกูเคยคบสามเดือนแล้วกูได้เป็นแฟนเลยแล้วกูก็เลิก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 มากับทุกคนทีนี้กูจะเอาใหม่ จะดูซิว่าจะเอาชนะใจตัวเองได้ไหม เอาชนะใจคนที่เราไปชอบอะแล้วเขามาเป็นแฟนเรามันเรื่องจิบจิบค่ะการที่เราเอาชนะใจตัวเราเองควบคุมอารมณ์ไว้ได้และรักษาความสัมพันธ์และแต่งงานไปให้อยู่กันได้จนแก่เฒ่าและไม่เลิกอันนี้โคตรยากหมอบอกเลยค่ะนะคะเอาล่ะนะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆชาวธาตุลมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวตอนนี้มีโปรโมชั่นแบบพิมพ์คำถามด้วยอ่านรายละเอียดนะคะใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ของคุณที่พร้อมโอนคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ